เติมเกมราคาถูกต้องที่ OverTopup ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลง โปรดติดต่อสอบถามได้ที่ Line หรือ Facebook โดยตรง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับ Quest Crimson Wish Quest คุณอาจจะรู้จัก Crimson Wish จาก Quest Battle Pass รายสัปดาห์ในส่วนของตรงนี้ จะมีทำ Crimson Wish ให้สำเร็จ ห้า ครั้ง เป็น Quest สัปดาห์ อี พี สามร้อยหกสิบ Battle Pass เราจะพบ Quest Crimson Wish ได้ก็ต่อเมื่อเราเก็บของมาให้กับ Frozen Bearing Tree ถึง เลเวล แปด นะครับนี่ ถึง เลเวล แปด เนี่ย มันจะปลดล็อก Crimson Wish Crimson Wish วิธีเล่นนะครับอยู่ตรงนี้ กติกาก็คือมันจะเป็น quest ทำให้เราหา Crimson ได้ ห้า เม็ด อ่า refresh ทุกวันจันทร์และศุกร์นะครับ จันทร์และศุกร์ก็คือสัปดาห์ สัปดาห์หนึ่งทำได้สองรอบ ก็ทำให้เรามั่นใจแน่นอนว่าเราจะมี Crimson ไปถวายให้กับต้นไม้ต้นนี้ สัปดาห์ละ สิบ เม็ด ก็คือสัปดาห์ละหนึ่งเลเวลแน่ๆ เพราะว่า อ่า Crimson เนี่ยยิ่งเก็บจากที่เราเจอบนต้นไม้ เอ้ย เจอตามภูเขาตามอะไรเนี่ย ยิ่งเก็บมันก็ยิ่งน้อยลง น้อยลงจนถึงขั้นหาไม่เจอหรือหมดไปแล้วนะครับ quest Crimson Wish เนี่ยก็คือจะมาช่วยเราในส่วนนี้ ถึงมันจะไม่ได้ทำให้เลเวลมันตันเร็วนัก แต่อย่างน้อยมันก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ อพอคุณปลดล็อกเสร็จปั๊บเนี่ย เมื่อคุณกด M มันจะมี quest ขึ้นมา ห้า quest นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โดยแต่ละ quest เนี่ยความต้องการของแต่ละ quest ก็จะแตกต่างกันไป จากการศัตรูสี่ตัวเพื่อรับหนึ่ง Crimson อันนี้ก็จะการสามตัวเพื่อรับหนึ่ง Crimson นะครับ งั้นเราก็เดี๋ยวลองไปไล่ทำดูทีละทีละส่วนทีละส่วนกันนะครับ
兵器神速。ほっ、いや、はっ。ふっ。止水の矢。や。
เราจะได้รางวัลนะครับ เป็น Crimson หนึ่งเม็ด อันนี้เราออกจากพื้นที่หนาวกัน
兵器神速。ふっ。
เสร็จแล้วก็ ไปสู่ที่ถัดไป
全力攻撃だ。さて。
อันนี้จะเป็นการเล่นอีเวนต์
いや、隙を見せるのはほんの一瞬だ。兵器神速。
เสร็จแล้วครับ กลับไป อย่างที่ปลอดภัย
兵器神速。
เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ
兵器神速。
อ่า ก็จะพบว่าโอเคเรามีหกอัน Crimson Wish อัปเดตเป็น ห้าทับห้า เต็มหมดแล้ว นะครับ วอลวันศุกร์ ก็รออีกทีวันเสาร์ แล้วก็ต่อไปเป็นเลเวลเก้านะครับ มีสูงสุดเลเวลสิบสอง นะ ส่วน quest รายสัปดาห์ ก็มีการอัปเดตเรียบร้อย ภารกิจของ Crimson Wish เนี่ยผมคิดว่าน่าจะสุ่ม สุ่ม สุ่มไปเรื่อยๆ ก็จะประมาณนี้ ขอบคุณที่ตามรับชมกันนะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เติมเกมราคาถูกต้องที่ OverTopup ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลง โปรดติดต่อสอบถามได้ที่ Line หรือ Facebook โดยตรง